เอาถุงเดียวก็พอแล้ว อันนั้นหามันเป็นหัวฮักเอามาให้อันแรก อันนี้อันหัวใหม่ เอามาให้หนึ่งกิน มันเบิดแหละ
เบิดแล้ว
สุดท้ายแหละ
มันฝนหำแล้วมันก็เป็นเจ้าเลยเถอะ
บอมาขายแล้วบัดนี้พอแล้วเนาะ
พอแล้วบัดนี้ บุนะแน่มึกกูเดี๋ยวกูย่านลดลงหัน
ไม่พอ
ไปพุ่น
เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
เที่ยงอยู่
<laughs> ปกติเพื่อนได้ล่ะ ลุก
คันว่าบ่ได้คำบอกผู้ใหญ่เนาะจักไปบอกแบบหรือ คันบอกบ่สิสั่งเฮาซ้ำ อีต่อมบอกก็ยังด่าอีต่อมมีเบิด โอ้ยหมด
เบิดเนาะ เสื้อตัวนี้เพิ่นมากขนาดนะเพิ่ง ใส่ดี
<laughs> มันหนาวเด้จ้ะไปซาวหามาใส่เลย
อ๋อ เสื้อแขนยาวมีจักตัวเสื้อแขนยาวเจ้า
<coughs> ก็มีส่งโอ้ยก็มีหลายเลย พ่อบางหนุ่มมาเมื่อกูเพียงพี่กูหบ่นุ่งมันเยอะโพดอีตาซักนะ
อ๋อ
เสื้อเน็บเหนียวก็มีหลายเลย เอาว่าเสื้อนวมรุ่นนี้มีสอง แล้วก็มีเสื้อดำเสื้อพญานาคเขาก็เอาไปเบิดรถพญานาคก็ให้คู่ปีปีละตัว
แจกคนอื่นไปน้ำ
แจกแล้วเขาเอา เขาบ่มีคือตัว ก็ยังว่าอีโตนคนอย่างวะ
เนี่ยแต่กิน เจ๊แต่กิน
มื้อนี้ กินข้าวกับเตอหนอลืมแล้ว ปุ่นเฮ็ดแน่ เมื่อกี้นี่กินน้ำพริก
น้ำพริกอย่าง
น้ำพริกกระปุกอินผ่องซื้อมาให้กินตั้งแต่กะเลย
อ๋อ น้ำพริกกะปิ กะปิ
กะปิเลยก็ไปปุกบักใหญ่เขาเอามาแต่ ไม่ตื่ออัน ภูตื่อนั้น อันมันดังๆนะ เขาไปเที่ยวภูเก็ตเนาะ
ภูเก็ตเกิดภูกันนึกว่าอยู่จังหวัดภาคเหนือ <laughs> มาได้อยู่ภาคใต้ภูเก็ต
เขาว่าเขาไปเที่ยวแล้วเขามาแล้วมาซื้อมาให้กินกินเมื่อตัวย่านมันบาป
เมื่อนี้ได้กำไรจักแสนละ
โอ้ยก็ไม่ได้ละมีแต่ซื้อจนบ่เหลือ
จะมีเงินน้อยเหรอ
บ่มี
ฮะ บ่มีจักหมื่นเลยเหรอ
บ่มีเลยมื้อนี้เบิดแหละรถเหล้ารถน้ำมัน
อ๋อ
รถพวมนักเก็บนี่มันบ่มี มื้อเช้านี่ก็ยิงเฮ้ยอีไม้เท่าใด 3,500 เขาถึกเลข
มันเอามาคืนเหรอ
ม้อยมันก็เอามาคืนแล้วมันหักเบอร์ที่มันมานี่ย่านโควิด
แม่นเพิ่มมาคืนนะเจ้า
อีอันนั้นนะ อีนัด เขาถึกเลขนะเขาอีโลนะ ไม่อย่างอันนี้
มาแลก
เขาถึก นำอีโล อีตามมาส่งท่อนั่นหรือว่า เจ้าจะแม่นคือป้าเขียวเนาะคือแม่ครูล่ามเนาะบุญว่า เอาเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นฮู้จักเหรอ
บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักแม่คุณละ
ค่อยก็เป็นน้องแม่ครูล่าม เมื่อแล้วเจ้ากูห่วงกูแนเมื่อบักแดง
เพิ่นละว่าจังเหลือบัดนี้
โอ้ยเขาบอกผู้ใหญ่ แม่นั่นหรือตูม
บ่แม่นรถหั่นนะรถมาส่งท่อหั่นนะ
เออเพิ่นก็มาถามหาเงินแหละเจ้าตูมแหละเงินพ่อแม่มึงมาฝากไว้นะแม่เบิด บัดแล้วน้ายูนก็อยู่พอดีทวิตว่าให้อีต่อมอยู่ อีต่อมเราเห็นน้ายูนอาขันมาแล้วอีต่อมหลุด ไปเนาะจักไปหยัง
บ่เพิ่นว่าเจ้าคืน อันนั้น
คือป้าเขียวว่าจานขันโอ้คือแม่ครูล่ามแท้ว่าจาน เราลบไปลบมานะเรามาถามกูนะ
อ่า
เออจักใครบ้านหรือบ้านวานหรือมันจะหูจักเนาะ
ปีดาการสร้าง <laughs> มันว่า
เออโอ้ยแม่ก็เป็นน้องแม่ครูล่ามมาแล้วว่ะ แม่หน่อไม่อุ้ยลบไปลบมาถามแม่ทะเลว่ะ มันลคือกันปานนั้นเหรอ
เพิ่นละฮู้จักจำได้เนาะ
คัน จอกก็ได้มื้อนี้กูแจกคนเลย
อืม
เหล้าหันโหกวดเพิ่นให้
เอาจ้ะเรื่อง ดีๆเด้อ เฮ็ดมันแซ่บ
แม่มึงแหละที่ได้นึ่งให้กูกิน
เออไปกันเด้อจ้ะ
เออเหล้าไทยหั่นนะแม่เตอนี่
บ๊ายบาย
ลงบ่ได้ได้พ่อ